อ่ะเดี๋ยวจะพามาดู สร้างตังสร้างตัง พามาเบิงสร้าง นายสร้าง ประจำผู้ดูแลยางประจำหมู่บ้าน โอ้ทีมงานแลนลูกล่าง แลนแล้ววะ เขาเมื่อแล้ว เมื่อกินเขาคือเมื่อยังบุ รถบรรลาด เด็กหน่อยบรรลาด อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม หลังจากที่ อ่า ไปซื้อยางมาแล้วนะครับ ก็ให้ นายสร้าง ทำการถอดล้อ ออกไปเปลี่ยนยางครับ ยางเก่าก็จะเก็บไว้เพื่อไป ไปหล่อดอกใหม่ครับเอาไปหล่อดอกเนื่องจากว่าโครง โครงสร้างของยางยังดีอยู่นะครับ พระเจ้าก็คือสีแนมเห็นอยู่ดอกเว้ยใส่เสื้อ
อันนี้ก็ระวังคือกัน
คือสีบ่มาส่วนกันดอกเว้ยใส่เสื้อสีแจ่มเลย นะครับดูแจ่มไม่แจ่ม นี่ฮะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่างตัง ปลายางโอ้ยเปลี่ยนยาง ร้านเก่าร้านเดิมร้านเดียวในตำบลบัวงาม ว่าน้องเพิ่นบ่อยู่เด้ น้องเพิ่นไปทำมาหากิน ทางไกลอยู่ บ่ได้อวยว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะ ก็ กระทะ ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ โอ้ รถมา อันตราย นะ เดี๋ยวก็มายิงออก ยิงออกทีละล้อทีละข้างนะครับ ก็ปล่อยลมก่อน แล้วก็จะมา ถอดยางเส้นนี้ครับ เอามา ส่วนมากวิชานี้ก็ได้ติดตัวมาจากกรุงเทพกรุงไทย จาก ลูกมือเนาะ เขาเอิ่นว่าเรียนทำรับจำ นะครับ พอมีวิชา มีทุนแหน่จักหน่อย เฮากะมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเฮ็ดแบบธุรกิจครอบครัวมีพื้นที่พอได้เฮ็ด มันกะ ถือว่าเลี้ยงครอบครัวได้เนาะเนาะสร้าง
ครับผม
เฮาบ่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะไป กรุงเทพกรุงไทยคือหมู่ นะครับ นี่แหละถือว่า เลี้ยงตะคองได้นะครับ ส่วนคนที่ไปแล้วโอ้ยเฮ็ดมาล่ำมาลอยในกรุงเทพนั้น มีวิชาความรู้แต่ก็บ่ใส่เกิดประโยชน์นั่นก็โอ้บ่ไหวคือกัน อันนี้ยางเส้นนี้ยังสภาพสวยนะครับก็เก็บไว้เป็น ยางอะไหล่ด้วยนะ เก็บไว้เป็นยางอะไหล่ด้วยแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีกระทะมาใส่ไว้นี่ก็ดี กระทะอยู่เฮือนมีอยู่แต่ว่าคิวมันบ่ได้คิวมันแตก อืมบาน สิได้เอาค้อนตอกออกแล้ว ฟิตฟิต ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นกระทะ ใหม่นะครับกระทะอีกที่ผม ซื้อมา ตอนนั้นกระทะมันแตกครับผมไม่มี แล้วผมไปซื้อกระทะใหม่มามันก็เลยฟิตเปี้ยเลย แหนบก็ โอ้ย วันเปลี่ยนจักโตแหนบพี่น้องเทิงแหนบหน้าแหนบหลัง แหนบหลังหักขางหนึ่งก็คือขางนี่แหละแหนบหลัง ขางนี่หักแต่ว่าก็ ก็อยู่เด้บ่หลุด อยู่เลย อยู่เซยเดี๋ยวได้เคาะออกเอา อืม ถามว่าอัน คันคันฮอดจังหวะเพิ่นก็บ่ได้แน่นปานใดเด้
แม่นมันบ่
แต่ว่ามันแค่ว่ามันมันบิดบ่ถือซื่อๆเนาะ ว่าสิตั้งเบรกก็สิให้หน้าพบมาบ่แล้วตั้งให้ เจ้าตั้งได้บ่ ตั้งบ่เป็นนั่นวะ แม่นเบรกก็ เบรกก็หัวเยิ้มๆซึมๆโอ้ยสารพัดแล้วแต่สิเปลี่ยนไปพี่น้อง เดี๋ยวจัง จอดลายมือลายก็เป็นไปทั่วคือว่าล่ะ นะครับเดี๋ยวให้นาผู้มาจัดการให้ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นไปแต่อย่างอย่างเดียว ฮึ ที่ นึกว่าหูหลากรุดเสีย หูหลากยังอยู่ สภาพยางเส้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้งานได้ดีอยู่ แต่ข้างนี้เลยโอ้ข้างนี้นี่สะบักสะบอมมากยางข้างนี้ เป็นยางแท้หมดครับแต่ว่า โครงสร้างของเนื้อยางมันมันไม่ไหวนะครับ สภาพหมดหมดอ่ะคือหมดจริงๆนะครับ หมดจริงๆ โอ้ยกากบาทผมจะรอดไหมเนี่ย กากบาท เอา ก็ถ้าไม่รอดก็ค่อยเปลี่ยนเนาะ กากบาท เวลาจะทำอะไรนี่ ที่แต่ละทีนี่ต้องมาไล่เช็คดูนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนไป นะครับ แต่ว่าเอ้ยน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนไปแต่ว่าน้ำมันเครื่องนี่ เอ่อเดี๋ยวจะไปซื้อ แกลลอนใหญ่นะครับมาเปลี่ยน ถังใหญ่เลยถังสิบแปดลิตร มาถ่ายออกตัวนี้ใช้ทั้งหมดสิบสี่ลิตรนะครับ เหลืออีกประมาณสี่ลิตร ก็จะเอามาเปลี่ยนรถกระบะแล้วก็จะใส่เพิ่มซื้อเพิ่มเข้าไปอีก เอา สร้างเพิ่นถอดเดี๋ยวฟังนี่ เทิงเบาไทยเบาเล่าก็ ปนเปกันไปพี่น้อง มันจังมันจังได้อรรถรสเนาะ มันค่อย อ่าฟังกันได้ทุกภาค <laughs>
คนไทยก็เบิ่งได้คนลาวก็เบิ่งได้คนอีสานก็เบิ่งได้
เออ อืม อืมครับ นี่แหละวิธีคน บ้านเฮาครับ พี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศทางอื่นทางไกลกะ เบิ่งเอาโลดนะครับ คันคิดฮอดบ้านกะเบิ่งบรรยากาศของการ เป็นอยู่นี่ล่ะ นะ ไปละสร้างปอก มาเอาค่าซ่อมรถครับ เดี๋ยวสิ ซอยสร้างเพิ่น เดี๋ยวจังเอาแล้วจังมีขึ้นเนาะ นี่สิได้เอาโยนขึ้น ขึ้นรถไปไว้บ้านนะครับผม เวลาไปรอก็ไปรออยู่อุบลครับ นี่ เรียบร้อยออกหนึ่งเส้น อืม บ้านนี้ก็ พอแต่ยางโล่งก็ งัดขึ้นเอา นี่แหละผู้ใด มาแล่นดินแล่นงานแถวตำบลบัวงามกะ ยางแตกยางหัวรถใหญ่กะ แล่นมาหาเพิ่นเอาแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีนอกบ่นอกพื้นที่บ่แค่นั้นแหละ
<laughs> บ่ได้ไปนะ
บ่ได้ไปว่าซั่นนะ อืม แนวมันบ่มีรถ
เออ
ขนปั๊มลมเนาะ
แม่
บ่คือน้องชายเพิ่น
รถก็มีอยู่นะบ่ทันได้ไป
เออ ปั๊มหลอกปั๊มลมก็บ่ได้
บ่ได้เอาขึ้นไปเทิงรถเนาะ
เอาขึ้นไว้ คือมันกิจการบ่ทันได้ใหญ่โตปานใด
อ่า
นะครับถ้าอยากให้มีการบริการนอกพื้นที่ก็พี่น้องก็เข้ามาเขามาใช้บริการหลายๆ เดี๋ยวสิมี เดลิเวอรี่ ให้ อืม คนงานเพิ่นก็บ่มีผู้เดียว พอได้ พอได้เฮ็ดรถนำบ้านนะครับ คันบ่มีร้านเพิ่นก็โอ้ยตายคือกันเด้อพวก รถดำรถ หกล้อในเขตตำบลบัวงามนี่เสร็จแท้นะ บ่มีหม้องไปแล้วนะ สองตำบลมานี่เด้อพี่น้องตำบลบัวงามกับตำบลหนองสโน นะครับ แล่นมาพี่เบิด มาปะยางมาเปลี่ยนยางอยู่นี่รถใหญ่ ส่วนรถน้อยก็ ยังว่าไปไปเมืองได้เนาะ
แม่
รถใหญ่คันมันหัวมันหนีมาโอ้ย บ่ไหวเด้สัวสิไป สัวสิมา นี่ครับ ฝากไว้นำครับ อยู่ตรงข้ามกับอนามัยตำบลบัวงาม ผู้ใดที่สิใช้บริการก็มาเด้อ อืม เนี่ยสภาพยางผมเบิ่งเอาโลด ขนาดว่าแบบนี้ก็ยังแล่นแก่เขาน้ำเขาเจ้าแล้วเสย
เดี๋ยวพี่สิ
อืมแล้วปีเสยพี่น้อง เสียวกันตอนแล่นไปถึงอัน ทางหินคุกไหม ย่านเสียบจุ๊บเขานี่ไหม บอนออกเป็นแผ่นเลยเนาะ นี่ครับออกเป็นแผ่นเลย ก็รอดตายได้ล่ะ ฮะ ใส่ยางเข้าไปแล้ว เอ้ย อย่างในเฮาก็ถือว่ายังสภาพยังสวย ผ้าพันคอก็โอเคอยู่ มันมีสองเส้นบ่ที่อ้ายเปลี่ยนนำเจ้าตอนนั้น ยางพันคอแม่นบ่วะ
ขาดว่ะ
เออที่เจ้าเปลี่ยนให้อ้ายเด้ ตั้งแต่พุ่นเด้ก็บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อเด้ ปีที่แล้วก็แตกไปเส้นหนึ่ง เรียนกับพ่อซุย ที่อ้ายมาเปลี่ยนนำเจ้าช่วงบ่ายอันเด้
ครับผม
เส้นเส้นนี้ที่เส้นน้องสโน
ปีปีนี้สิไปเรียนไสบัดนี้เรียนนำเพิ่นคือเก่าบ่นำบ้านนี่บ่
เออนำกันนำนี่ละอยู่นำพี่น้องตะของคือเก่านี่ละ อ่า
ว่าสิไปทางอื่นนะ
ยังบ่ทันได้ฮู้ว่า อ่างานทาง ทีมงานสิเป็นจั่งใด นะครับยังผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า อ่ากับทีมงานโทรหนึ่งนี่ไม่รู้จะมีงานให้ทีมงานรถดำได้วิ่งกันหรือเปล่าเสี่ยตินยังไม่ได้ส่งซิกมาเลย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรงานที่บ้านเยอะเพราะว่าตอนนี้เฉพาะงานของผมที่ผมหาไว้ก็สองร้อยเที่ยวแล้วครับ ที่มีคนมาติดต่อผมถึงบ้านเลยนะ ก็ยังไข่อยู่เด้เพิ่น เพิ่นมาหาเองไหม บ่ได้ไปเรียนหายากปีนี้โอ้ปีกายเรียนหางานเด้ ปีนี้เขาเจ้ามาหาอยู่เฮือนเลย เรียนดินบ่เพิ่นว่า เลยได้ว่าเรียนอยู่ครับ คือเอาเท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็มาบอกไว้โอ้เบ็ดเสร็จแล้วรวมๆแล้วได้ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบเที่ยวได้แล้วครับ ก็ถือว่า เฉพาะหมู่บ้านผมนี่ก็โอเคอยู่นะสองร้อยกว่าเที่ยว รถดำก็พอได้นะครับ รถดำก็พอพากันเหลือ น้ำมันก็วันละห้าร้อยอยู่ได้ครับวิ่งงานหมู่บ้าน ถ้าเป็นอีซูซุนะ แต่ถ้าเป็นรถเครื่องเล็กก็กินหน่อย ถ้ารถเครื่องใหญ่ก็ประหยัดหน่อยเพราะกำลังรถมันได้นะครับผม ก็นี่แหละ แต่ว่าการลงทุนทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยง นะครับ อันดับแรกก็ ลงทุนเปลี่ยนยาง <laughs> ลงทุนเปลี่ยนยางก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเงินที่ได้เปลี่ยนยางจากการเปลี่ยนยางนี่ก็มาจากเงินแลนขนเขานี่แหละแก้เขา เขาหาเลี้ยงเขาเองครับตัวเขาหาเลี้ยงเขาเองนะครับ แลนแก้เขาปีนี้ก็ได้อยู่ เกือบสองหมื่นอยู่ เพราะว่า บ่ได้แล่น บ่ได้แล่นผู้เดียวหมดเนาะแบ่ง แบ่งหน้าเพิ่นแล่นนำ ไม่หยังมันโค้งน้อยบ่สร้าง
นะมันบ่ลงขอบ
ฮะ
มันบ่ลงปานนี้ ขอบ
มันบ่ลง
แต่ว่าได้อยู่ดอก
เด้ โอ้โอ้มันขี่ขอบอยู่
อี
เอา แต่ว่าตอนเอามากับแปดสองหาหมดอยู่นะ
แม่น
อืม
จะทั่วกันเนี่ย
อืม มันขี้ขอบอยู่ครับบ่ได้ท่าสบู่บ่เหรอ <laughs> เดี๋ยวสร้างตังกำลังเอาลงครับ โอ้ วิธีการบังคับลงครับ
แต่ที่เราลงยาก ไหนอยู่ดัก
อืม โอ้ ได้อยู่ว่าซั่น
ลง
เอาของใหม่ เป็นเรื่องธรรมดา ฟิต สร้างกับเมื่อยเนี่ยออกแห้ง เอ้าโล่งเว้ย อืม อย่างเพิ่นอ้วนเนาะ มันก็เลย ครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมซื้อเจ้าอินดี้มานะครับ นี่ครั้งแรกเลยที่ใส่ยางลายบ้าง ไม่เคยใส่ยางลายบ้างนะ แต่นี่คือครั้งแรกที่ผมใส่ยางลายบ้าง ผมยังไม่รู้เลยว่าเวลาวิ่งจะเป็นอาการแบบไหนนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าใส่ยางลายบ้างดี เวลาวิ่งออกจากทุ่งนา ก็ไม่รู้ ดีไม่ดี เดี๋ยวเราก็รู้ปีนี้แหละ เอามา มารอลุ้นกันดูครับ หนึ่งร้อย
ลงหน่อยนึงเนาะ
เอาเรียบร้อยครับ นี่เติมลมแล้ว เดี๋ยวช่างตังจะเอายางใส่แล้ว เดี๋ยวพามาดูเฮ้ยมันหยังเนาะบาดนี้ เพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์ดอก เพลงหาเสียง เพลงโฆษณาเขาเจ้า เอาเขาเจ้าเลือกตั้งอีหยังคือสิมี
นายกอบจ
ฮะ
นายกอบจ
โอ้นายกอบจ
หวังสุภกิจโกศลเบอร์สามพูดจริง
ห่วยพ่อใหญ่สจ
แม่นบ่
เขาโอ้สจบ่เกี่ยวเนาะ อันนี้นายกเนาะ
เออว่ามันว่านายกอยู่
พร้อมทีมงานที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์พร้อมพัฒนา
อืม อ่าครับ แถว
สองธันวากาเบอร์สาม
โอ้
เบอร์สามกบกิจวันหวังสุภกิจโกศลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทีมงาน
โอ้ ผู้หญิงตัวนี้ห่วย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 อันตรายเด้ช่วงแล่นแก่เขาเกี่ยวเขาว่าหันห่วยผู้ใดก็อย่าขวางผมเด้อวะ
เออ
ผมฝ่าวเสื้อไล่รถเกี่ยวซั่นดอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่หึมว่าอุ้ยกูเศร้าขี่รถนำมึงดอกว่าซั่น
มันบ่มั่นใจคือเจ้าของขับได้ผู้อื่นขับก็ได้เนาะ
เออก็บ่ว่าไผล่ะว่า
มันก็สิ เอออีหลีนั่นแหละ
แต่ว่าเฮาก็
เอาก็อันระวังคือกันแหล้วเนาะ
เออเฮาก็ฟ้าวแต่ก็บ่ได้ขับจี้ดากไผดอกแต่ว่าเรื่องขับรถเร็วนั่นก็ก็ว่าแต่ของอยู่ผู้หนึงแต่ก็ยอมรับอยู่ว่าขับรถเร็วจริงแต่ว่าเฮาบ่ได้มีเฮาบ่ได้ประมาทเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ได้ไปจี้ดากจี้ก้นไผเฮาเอาความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งอยู่เห็นว่าก็ดีเอายิงเขาครับเส้นแรกครับผม เอาละ เอาคลิปนี้ดูกันยาวๆพี่น้อง นี่ เฮา เฮาสิลุยงานเฮาก็ต้องให้มันดีๆไปเลย ก่อนสิ ได้มาฮอดขนาดนี้ก็ลงทุนบ่น้อยเด้เนาะ เฉพาะปืนบล็อกลมนี่ก็ จักหมื่นจักหมื่นตัวนี้
นี่บ่พอหมื่นเนาะ
บ่พอหมื่นนั่นบ่
เออมันของคู่มือมันหลายมันเลือกได้
โอ้เลือกได้
แต่ที่แรกมันซื้อสองหมื่นแปดนั่นแหละ
โอ้แต่ว่าตายไปแล้ว
บัวให้น้องเขาไปให้น้อง
โอ้อยู่โตอยู่พุ่นบ่อยู่น้ำเพิ่นนั่นบ่
ยานิโก้
โอ้ของนิโก้ เออ
โอ้ขึ้นว่าซื้อ
น้อง สร้างซ่อมรถเกี่ยวรถไถ เออ มีเพิ่นละเบิ่งให้ เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งให้ดูแลให้ มาเอาเงินโทรให้มาเอาเงิน เอาซ่อมตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวหัวก็มาเอาเงินนี่
มีตัวมีเครดิต
<laughs> ครับ เพราะว่าผมเป็นคนแนะนำให้เพิ่นออกมาอยู่มาเฮ็ดเอง ดึงออกมาจากคูโบต้ามาเฮ็ดเอง มาอยู่จน มีเงินมีทองนั่นล่ะว่า ซื้อที่ซื้อทางอยู่บ้านบากอยู่นี่ โอ้ เอาได้เปลี่ยนผ้าห้องคอเพิ่มครับ แต่ว่าเบิ่งยางก่อนว่าซั่นยางรั่วบ่น้อ จนดึงบ่ออกเว้ย
มันติดมันโดน
อ๋อ สร้างกันแต่ว่ายางในตัวนี้ ยางยางอันนี้อยู่ ยาง เอ้ยนี่อันนี้มันห้อยหยัง โอ้มันติด
เออ
โอ้ยมันสิได้บ่น้ออย่า อย่าผ่าห้องข้อคือติดแต่เนาะ
ถูกต้มนี่นะเอาด้วย
เอา ถือล่มนี่ยะออกเล่นวะ เอาสูตรสร้างเพิ่นมีสูตร ยังว่าเยิ่มหมดได้น่ะอย่างนี้
ตัวนี้ตัวนี้มันมีขายอยู่
มีครับมี แต่ว่า มันสิมีของของแต่งกับกับของแท้ญี่ปุ่นเด้ แต่ของไทยเฮามันสิเฮ็ดขาขึ้นมาเองอันนี้มันเป็นของแท้ญี่ปุ่นตัวนี้เห็นบ่ทรงมันสิได้หมดเห็นบ่ อย่าลืมว่า ตัวละหลายร้อยเด้ตัวนี้
โอ้โหจักบาทคันคันข่อยได้ตัวนี้ข่อยก็ใส่แนวนี้ได้คือกัน <laughs> ข่อยบ่มีตัวนี้ล่ะของเรื่อง
เออ ครับมันตัวละหลายร้อย เออ ถ้าถ้าเป็นของไทยเฮาสิเฮ็ดเป็นมาซื่อๆมันสิบ่ได้เป็นทรงแบบนี้มันสิบ่ได้
มัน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 สิบ่ได้ปั๊มร่องมานี่
เออเขาสิบ่ได้ปั๊มร่องตามตามร่องของของดุมอะนะ อืม อันนี้
แต่รูปลักษณะดูมันก็บ่คือกัน
เออน้องชายเพิ่นใส่มาได้เสียตินเพิ่นใส่มาให้แต่ที่แรก ก็เลยอยู่มาเท่าอยู่นี่เลย มีคนมาขอซื้อต่อผมอยู่ ไอ้ตัวขาขาล็อกฝาครอบนี่
มันก็ต้องเบิดชุดมันหั่นล่ะ
ครับมีคนมาขอซื้อต่อแต่ว่าก็คันใส่ไปแล้วมันก็ คันเอาออกไปบ่คือได้บัดนี้
หัวจะโป่งแล้ว
เออ ก็เลยเอาใส่ ใส่ไว้นี่ละ โอ้มาบลุ้นกันครับ หลอดบ่หลอดเนาะ ที่ยางในขาดมุนหมดเอ้ยอันยางห้องคอ ถ้ายางในหัวกับปะ เพราะว่ายางในอยู่เฮือนนั่น สูบลมไปเพิ่นลอยน้ำหมดเหรอ <laughs>
แต่ว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ได้
ที่ผมใส่ยางลายบังเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมใส่ยางลายบังนะ
ไอ้มันรอดอกมาได้อยู่ ไล่แนวนี้เบิดกลาง
เออ เมื่อกลางแม่นอยู่ดอก
เบิดกลางกินผ้าใบกลางเลย
ตัวนี้เห็นปะ
เออ
ผู้เคยใส่มาก่อน
แม่น
นี่
แต่ว่าเรื่องรถแห้งนี่โอ้วานได้รถใหม่
นะครับ
<laughs> ฟรีก็บ่ฟรีติดลมก็บ่ติดลม
ไปลุยๆเลยเนาะบาดแหงเฟื่องคือของผมแหงสิ
เออ
เอาบ่อยู่พุ่นแล้ว
ยังแต่ว่ายกล้อหน้าออกไล่ไล่ล้อหลังก็เป็นแนวนี้ละ
เออ ล้อหน้าก็เอาไว้ให้เพิ่นพ่อได้บิดเลี้ยว เลยบ่ทันได้เปลี่ยน ล้อหน้าเป็นยางแท้ แต่ก็หลายปีเติบแล้วล่ะ แล้วก็ บ่เปลืองบันไดเติมลมลอยหนึ่ง โอ้ ไฟแลบเลย เอา เรียบร้อยครับ หลังจากที่ เปลี่ยนซีเส้นหลังครับผม อุ่นใจแล้วล่ะบาดนี้โอ้ยแลนแลนแจเขาว่างันใจว่าค่อยดีโอ้ยสิพากูบึ้มบ่ได้เนาะสิพากูบึ้มบ่ได้เนาะวะ เออ <laughs> ไอเส้นนี้ว่าบันไดนี่ซุ่มนี่นั่นที่ตัวนี้ เสียวน้ำตัวนี้แห้ง
อืมก็นั่นล่ะ
ครับ ย่านว่าซั่นโอ้ยตายตาย
ว่ายางออกมาก็ยังหัวอยู่เด้
<laughs> เลยเปลี่ยนฮอดยางข้อ ห้อย มาให้ ตังเติมลมให้จนตกใจเนาะ ลม มีเท่าไหร่ก็
ครับเขาก็ลงแต่ว่ามันก็สิซึมไปพุ่นนะ
ฮอดบ่ฮอดบ่อันนี้เนาะลมฮอดบ่พ่อเจ็ดสิบจ้อย
แม่น
ลมบ่พ่อเจ็ดสิบเลย ตายว่ากูว่า เพิ่นก็สิซึมมาตั้งแต่ช่วงแล่นดินจอดทิ่มไว้นะ ใครเนี่ยแต่ว่า อยู่รอดปลอดภัยมาฮอดจนได้เปลี่ยนยางใหม่ <laughs> อ่ะนี่ครับ มาส่วนหน้าเราไปเรียนนำ เพิ่นบ่ทันได้ถอดคอกอยู่ว่าซั่นว่า ผู้ใดจำได้ครับนี่น่าเติม ไอ้ล็อก ล็อกล็อกยางเก้า ล็อกยางเก่า เรียนน้ำกันตะกี้
เดี๋ยวไปแล่นนำอยู่ดอกปีนี้
ปีว่าหันบ่ออกจากเหล้าเลยเพิ่นอยู่เอาไว้ในเหล้าอย่างเดียวเลย <laughs> แนมไปเห็นแต่โอ้บ่ถอดออกโค้ง
เคยแล่นร้อยแปดสิบหมู่เขาไปแล่นร้อยห้าสิบกับบ่ถอดบ่ถอดเลยปีวันแล้ว
อืมโอ้ปีว่าหันบ่ได้
ก็แล่นได้จังได๋ร้อยห้าสิบ
บ่บ่ได้อีหลีปีว่าหัน
แต่ ปีปีก่อนมันแล่นร้อยแปดมาแล่นร้อยห้าก็ได้แต่ค่าน้ำมันก็เลยอยู่ซื่อๆ
เออ อืม ว่าอยู่คือบ่เห็นเพิ่นไปนำบ่เก่งวะ ว่า
พากันแล่น
อ่ะ คลิปนี้ก็ ถึงข่าวสารแล้วครับจบคลิปได้นะครับ
โอ้เรื่องตัวนั้น
เสร็จเรียบร้อย
คือว่ายาง
อืมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวจะเอายางขึ้นรถก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย